นะครับเอามาดูเรื่องของสภาพอากาศกันสักหน่อยหลายคนจับตามองนะครับเพราะว่าได้ยินข่าวกันไปแล้วแหละว่าเราเข้าสู่
ฤดูหนาวตั้งแต่เมื่อวานนี้วันแรก
ฤดูหนาว ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะเอามาดูบรรยากาศโดยทั่วไปสภาพอากาศนะครับวันแรกหลังประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอุณหภูมิยังไม่ได้ลดอย่างชัดเจนนะครับต้องรออีกหน่อยคาดว่าวันที่
ค่ะ ค่ะ
17 พฤศจิกายนนี้อุณหภูมิจะลดลงถึง 5-7 องศาเซลเซียสครับติดตามกันในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ มาดูสภาพอากาศในเช้าแรกหลังประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวปี 2566 กันค่ะ ขอเรียนให้ทราบก่อนนะคะว่าปีนี้ฤดูหนาวไม่ปกติค่ะ ไม่หนาวเหมือนชื่อ เพราะเป็นปีที่มีปรากฏการณ์เอลนิโญเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น คาดว่าอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ 20.8 องศาเซลเซียส ปีนี้อยากสัมผัสลมหนาวต้องขึ้นเขาเที่ยวดอยในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงที่จะมีอากาศหนาวเย็นมากที่สุดก็คือเดือนธันวาคม 2566 และมกราคมปี 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้สัมผัสอากาศหนาวมากที่สุด พื้นที่อื่นๆแค่เย็นๆเท่านั้นค่ะ วันนี้อุณหภูมิยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก อดใจรอกันหน่อย 16-19 พฤศจิกายนนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงชัดเจนค่ะจะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงแล้วก็มีลมแรง ในวันที่ 17 พฤศจิกายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียส ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และพื้นที่ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส สำหรับฤดูหนาวปีนี้จะไม่หนาวเหมือนชื่อ ต้องขึ้นไปรับลมหนาวที่ยอดดอยยอดภู ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นมากที่สุดค่ะ รอบวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วนะคะ อุณหภูมิลดลงมาอยู่ที่ 20-35 องศาเซลเซียส มีฝนเล็กน้อย ส่วนยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-16 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรง อุณหภูมิลดลง เช้าต่ำสุด 18 องศาเซลเซียส สูงสุด 33 องศาเซลเซียส ยอดภูมิมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียส ส่วนฝนมีตกเล็กน้อยในตอนล่างของภาค ภาคกลางอุณหภูมิลดลง ต่ำสุดวันนี้ 23 องศาเซลเซียส สูงสุด 34 องศาเซลเซียส มีฝนเล็กน้อย 10% ของพื้นที่กรุงเทพมหานครฝนก็น้อยลง อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 25-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝน 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 24-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเยอะ 70% ของพื้นที่ จะมีฝนหนักที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ทะเลตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา คลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปคลื่นสูง 2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 60% ของพื้นที่ ยังมีฝนหนักในวันนี้ที่พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้อีกครั้งนะคะ ในข่าวเที่ยง NBT News เช้านี้สวัสดีค่ะ